ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน
เช้านี้ที่นอร์เวย์ค่ะ นี่คือบรรยากาศวันที่ 20 มีนาคม 2023 นะคะ นี่ทะเลสาบเป็นน้ำแข็ง แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ลงไปเดินได้ไหมนะคะ แต่ว่าจะพามาชมความงามท่ามกลางหมอก เต็มเลยค่ะ อุ๊ย ตกใจหมดคิดว่าน้ำแข็งแตกนะคะ
มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านกับเช้าเช้าเช้าวันนี้ช่วงท้ายเดือนมีนาคมนะคะ หมอกหนามากที่นี่คือออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันก็เดินทางมาจากสวีเดน วันนี้มาเองด้วยรถบัสประจำทางที่วิ่งระหว่างประเทศนะคะ รถบัสจะมาถึงตัวเมืองที่วันอาศัยอยู่คือ ตี 4:50 นาทีก็เรียกว่าประมาณตี 5ตื่นตี 4นั่งรถบัสมาทำงานที่นอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสถานีรถบัส ก็จะได้ยินเสียงรถและการจราจรที่เยอะมากๆเลยนะคะ ใช้เวลานั่งรถ1ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณก็จะถึงที่ออสโล Bus Terminal หรือสถานีรถบัสของนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ก็ต่อรถเมล์ไปทำงานต่ออีกหนึ่งเที่ยวนะคะ นั่งรถเมล์ประมาณ 10 นาทีค่ะ วันต้องขอขอบคุณแล้วก็ต้องขอมาพูดถึงคลิปนี้นะคะ เพราะว่าวันได้รับกำลังใจจากวันขอเรียกว่ารุ่นน้องสายฝอหรือมาดามมือใหม่นะคะ ที่มาติดตามวันเยอะมากๆเลย แล้วก็มา เรียกว่ามาคอมเมนต์แล้วบอกว่าเห็นชีวิตวันแล้วทำให้ตัวเองมีแรงสู้มีกำลังใจ แล้วก็มีไอเดียในการใช้ชีวิตในต่างแดน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ วันจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเรามีโอกาสได้มาอยู่ในยุโรป มันไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนทุกท่านจะ มีโอกาสมาเหมือนที่เรามา เมื่อเรามีโอกาสแล้ว อย่าทิ้งโอกาสและความฝันของตัวเองนะคะ
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
งานและชีวิตไม่มีที่ไหนที่สุขสบายแล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ว่าตำแหน่งงานจะสูงหรือต่ำ มันอยู่ที่จิตใจของคนมองและการให้ค่าของมันค่ะ โปรดจงระลึกไว้เสมอว่าถ้างานไหนเราทำได้ดีที่สุด งานนั้นมันมีคุณค่าสำหรับจิตใจของทุกคนเสมอค่ะ และงานของทุกงานก็มีเกียรติในตัวของมันเองนะคะ ในโลกใบนี้ไม่สามารถขาดงานอาชีพใดอาชีพหนึ่งได้ค่ะ เราต้องอยู่แบบเกื้อหนุนกันให้กำลังใจกันและให้เกียรติซึ่งกันและกัน นี่คือการใช้ชีวิตในรูปแบบของยุโรปนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองเมื่อแต่งงานมาใช้ชีวิตกับฝรั่ง เป้าหมายแรกที่มาเลยนะคะ ก็คือต้องการมาทำงานในต่างประเทศ หางานทำด้วยตัวเองมาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ได้รู้ด้วยตัวเองว่าการเดินทางมาทำงานในต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ อันดับแรกคือเราต้องหางานให้ได้ก่อนนะคะ อันดับสองคือเราต้องมีความรู้ความสามารถด้านภาษาค่ะ อันดับ3คือหน่วยงานนั้นๆในต่างประเทศจะต้องรับรองการจ้างงานเรานะคะ ซึ่งอันดับ3นี้เป็นไปได้ยากที่สุดค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีขยะหลายอย่าง เราต้องทำการคัดแยกขยะทุกอย่างค่ะ เนี่ยนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้คืออาหาร ขวดพลาสติก แล้วก็ขวดแก้วค่ะ เป็นหน้าที่ที่นอกเหนือ มีป้าๆแม่ๆถามว่า อยากรู้ว่าทำยังไงจะเป็นงานที่ง่ายที่สุดสำหรับ แม่บ้านโรงแรมตามความคิดวันนะคะ ก็คือแยกขยะค่ะ ก็คืออาหารกับอาหารของแห้งอย่าเอาไปรวมกัน บางคนนะคะจะเทขยะรวมกันลงไปในถังขยะ ใบเดียวเลย อันนี้จะยากสำหรับแม่บ้านมาก เพราะว่าเราจะต้องเอามือมาแยกขยะค่ะ แต่มือเราก็ใส่ถุงมือแล้วก็มีแอลกอฮอล์ฉีดที่รถนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้อย่างห้องนี้เรียกว่างานง่ายแยกง่ายมากเลยค่ะ ใครก็ตามที่มีโอกาสมาถึงต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะทำงาน ถ้าเราเห็นคุณค่าของงานและเงินที่เราหาด้วยตัวเองได้นะคะ ก็จงทำมันอย่างมีความสุขค่ะ มันอยู่ที่เป้าหมายเท่านั้นเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร บางคนนะคะอาจจะนึกว่างานก็คือสิ่งที่มีเกียรติ เราจะเลือกเฉพาะงานที่มีเกียรติตามความคิดของตัวเองเท่านั้น เคยรู้จักกับผู้หญิงไทยหลายคนนะคะ ที่คิดว่างานแม่บ้านคืองานที่ไม่มีเกียรติ และไม่อยากทำค่ะ ก็จะอยู่บ้านเฉยๆ เรียนอย่างเดียวแล้วรอทำงานนะคะ โปรดจงรู้ไว้ว่าประเทศไหนในโลกนี้ก็ตามค่ะ เขาจะให้ความสำคัญกับคนในประเทศเขาก่อนเสมอ เราอย่าโลกสวยและอย่ามองเกินความเป็นจริงนะคะ มีผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ได้รับโอกาสในการเรียน จบมหาวิทยาลัยแล้ว เราจำเป็นจะต้องหาสถานที่ฝึกงาน ก่อนที่จะหางานทำได้นะคะ อันนี้เป็นกฎและระเบียบ สิ่งที่ผู้หญิงไทยและคนเอเชียเจอเหมือนๆกันก็คือ ไม่มีหน่วยงานไหนจะรับเราเข้าฝึกงานค่ะ ถ้าเราผ่านการฝึกงานได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปสมัครงานที่ไหนก็ได้ค่ะ การฝึกงานเป็นเหมือนกับประตูเปิดให้เราได้ทำงานในตำแหน่งที่เราชอบ และรักและมีเกียรติตามที่เราต้องการนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเกียรติและคุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหน ส่วนตัววันเองนั้นมาถึงยุโรปมีเวลาว่างงาน 2 อาทิตย์ตอนที่เดินหางานด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยรู้เลยว่าโอกาสในการทำงานและหางานมันยากมาก เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจและตั้งปณิธานไว้กับตัวเองเลยว่า งานอะไรก็ได้ที่เรามีโอกาสได้ทำเราจะทำมันให้ดีที่สุด และงานแม่บ้านโรงแรมก็เป็นงานแรกที่ให้โอกาสเรานะคะ คนไทยหลายๆคนเลือกที่จะทำงานแม่บ้านโรงแรม เพราะเป็นสิ่งที่เราถนัดค่ะ และมีการใช้ภาษาได้น้อยมากๆนะคะ คือมีโอกาสที่เราจะพูดคุยกับคนอื่นน้อยมาก นั่นก็คือภาษาเราไม่ต้องเก่งก็ได้ เราสามารถทำได้ ขอเพียงเรามีโอกาสได้ทำงานก่อนค่ะ แต่บางคนภาษาไม่เก่งแล้วก็ไม่หาโอกาสให้ตัวเองอยู่บ้านเฉยๆ ก็ไม่มีงานทำเหมือนกันนะคะ การทำงานแม่บ้านสำหรับตัวดิฉันเองแล้วเลือกที่จะทำงานนี้ค่ะ เคยผ่านงานร้านอาหารและร้านขายเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ งานต่างๆต่างก็ต้องมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นจำนวนมากค่ะ แต่งานแม่บ้านโรงแรมนั้นเราจะทำงานคนเดียวเท่านั้นนะคะ บางโรงแรมอาจจะทำงานเป็นคู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือเมื่อเราได้รับงานในแต่ละวัน เราก็จะไปจัดการงานของเราคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันจะเป็นการทำงานที่เราสบายใจมากๆเลย ไม่มีโอกาสที่จะขัดแย้งกับคนอื่นมากนักค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นงานที่เลือกทำนะคะ พอเราได้งานในแต่ละวันแล้วเราทำเสร็จถึงเวลากลับบ้านงานก็จบลงเท่านั้นค่ะ วันใหม่ก็คือปัญหาและอุปสรรคและโอกาสในครั้งใหม่ ซึ่งจะไม่เหมือนกับวันนี้แน่นอนนะคะ หลังจากการจบงานแล้วเราก็สามารถทำงานอิสระอื่นๆตามที่เราต้องการ หรือบางคนอาจจะเลือกพักผ่อนตามอัธยาศัยของตัวเอง เพื่อตื่นเช้ามารับงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือโอกาสและมุมมองของงานแม่บ้านโรงแรมค่ะ
มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้
บรรยากาศในเมืองหนาวนะคะ ยุโรปและสวีเดนและนอร์เวย์ทางตอนเหนือ จนถึงกลาง จะเริ่มหนาวตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมค่ะ แล้วก็แสงสว่างจะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆนะคะ ก็คือปกติช่วงแสงสว่างจะมี 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มสั้นลงเช่น มี 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 10 โมงถึงบ่าย 2 11 โมงถึงบ่ายโมงตรง ประมาณนี้นะคะ และความหนาวเย็นนั้นดูค่ะ ตอนนี้คือปลายเดือนมีนาคมแล้วนะคะ ถ้าตราบใดที่หิมะยังไม่ละลาย ไอความเย็นจากหิมะมันก็จะทำให้หนาวมากๆ แต่เราไม่ต้องกังวลนะคะ เราอยู่ได้สบายมาก เพราะว่าเราจะมีเวลาอยู่ข้างนอกแค่ตอนที่ไปรอรถประจำทางเท่านั้นค่ะ ซึ่งเราจะมีตารางรถประจำทางที่มันแบบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ารถจะมากี่โมง กี่นาที เราก็ออกไปยืนรอแค่ 5 นาทีก่อนถึงเวลารถมาก็พอแล้วค่ะทุกคน เราไม่ได้ออกไปยืนเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้สบายมาก อย่ากังวลค่ะ
ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
เสร็จงานในแต่ละวัน เราก็กลับบ้านค่ะ กับผู้หญิงไทยหลายๆคนที่เริ่มต้นมาใช้ชีวิตในยุโรป หรือมีแผนที่จะมาใช้ชีวิตในยุโรปนะคะ คนแรกที่เราหวังพึ่งพาได้และจริงใจกับเรา ขอให้เราคิดก่อนค่ะ ว่านั่นคือแฟนเราหรือสามีเรานั่นเองนะคะ การที่จะเซ็นรับรองให้ผู้หญิงไทยคนหนึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนและนอร์เวย์ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ นั่นคือความต้องการที่ผู้ชายอยากจะ ดูแลเราเป็นขั้นแรกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจคนอื่นและอย่าเพิ่ง มีอคติกับคนที่เราจะมาด้วยนะคะ ขอให้ไว้ใจเขาและคิดว่านั่นคือคนคนแรกที่เขาจะหวังดีกับเราหลังจากที่เราย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในบ้านเมืองของเขานั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทุกคนที่เรามาด้วยจะหวังดีกับเรานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จุดแห่งความปลอดภัยของเรามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ขอให้เราหาทางออกให้ดีที่สุด และที่สำคัญถ้าเราอยู่ในเมืองหนาวกับเขาไม่ได้ ขอให้เราคิดนะคะว่ามีคนที่รักเราอยู่ที่เมืองไทยรอเราเสมอ กลับไปอยู่บ้านเรากันนะคะ
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
เพราะฉะนั้นนะคะ สาวสาวสาวๆที่คิดจะเดินทางสายฝอ แบบที่วันเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ วันก็ เป็นอีกแค่หนึ่งกรณีศึกษา เป็นอีกแค่หนึ่งช่องทางค่ะ เพราะว่ามีสาวๆเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะ เขาก็จะมีช่องทางที่เขาจะเดินไป แตกต่างกันค่ะ วันจะขอยกตัวอย่างให้ทุกคนทุกท่านฟังนะคะ สำหรับตัววันเองนะเรียกว่าเลือกที่จะมาทำงานในต่างประเทศ เพราะคิดว่ามีพ่อแม่และพี่น้อง ที่เราต้อง ช่วยเหลือและอยากจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นั่นคือเป้าหมายค่ะ ไม่ได้บอกว่ายกตัวเองเป็นคนดีมากมายนะคะ แต่อันนี้มันคือเรื่องจริง และไม่ใช่วันคนเดียวที่เดินทางมาแต่งงานกับฝรั่ง เพื่อที่อยากให้คนรอบข้างเรามีความสุข เพราะฉะนั้นบางครั้งเราลืมคิดถึงตัวเองค่ะ ทุกคน วันก็อยากเอาตัวเองเป็นกรณีศึกษาอีกเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยวางลงนิดนึงค่ะ ถ้าวันเข้าเรียนตามระบบการศึกษานะคะ วันเชื่อว่าตัวเองเรียนได้ดี และตัวเองอาจจะมีทางเลือกที่ได้ทำงานที่สบายขึ้น แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาค่ะในการเรียน 2 ปีเป็นอย่างน้อยแน่นอนค่ะ ใน 2 ปีนั้นเราสามารถทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมได้นะคะ ในขณะที่เราเรียนไปด้วย แล้วเราอยากมีรายได้ เราก็ทำงานเพิ่มในวันหยุดเอาค่ะ ซึ่งงานเพิ่มหรืองานที่เราหาทำเนี่ยเขาเรียกว่า extra job ซึ่งงานแม่บ้านโรงแรมในช่วงหน้าร้อนมีเยอะมาก ทุกโรงแรมต้องการเราทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวเราอาจจะไม่ได้งานเลยก็ได้ เท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็ไปเรียนใน 2 ปีแรกนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรามีภาษาที่แข็งแรงขึ้น เราจะสามารถเลือกงานแบบที่เราต้องการได้ค่ะ แบบที่มีทางเลือกได้ ส่วนตัววันเองวันขอตอบตรงๆแบบที่เราไม่โลกสวยนะคะว่า ตัววันไม่ค่อยมีทางเลือกในการทำงานมากนักค่ะ เพราะประสบการณ์ด้านเดียวที่มีคืองานทำความสะอาดโรงแรมในเมืองนอก และภาษาเราพูดได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ อัตราการว่างงานของคนน่ะเยอะมาก แม้แต่งานแม่บ้านโรงแรมเองนะคะ ก็ยังมีตำแหน่งงานว่างและมีคนมาสมัครงานที่เขาสามารถเก่งภาษานอร์เวย์และเก่งภาษาสวีเดนมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นทางเลือกที่ดีก่อนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีเวลาเราอย่าเพิ่งยึดเรื่องรายได้เป็นหลัก ถ้าเรามีเวลานะคะ วันอยากให้ทุกคนก็เข้าเรียนตามระบบการศึกษาค่ะ ส่วนตัววันเองนะวันนี้นะคะ วันก็มีทางเลือกของตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าวันทำงานมาเกิน 10 ปีแล้ว วันต้องการเงินสะสมหลังเกษียณอายุนะคะ ตามแผนที่สามีวางไว้ก็คือวันควรทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ 15 ปี หลังจากนั้นนะคะก็เลิกเดินทางเข้าออกประเทศแบบนี้ ในตอนนั้นวันก็จะอายุ 50 ปีนะคะ แล้วก็หางานทำในประเทศสวีเดนใกล้บ้าน ในแบบที่เราพอจะทำได้ หรือเข้าเรียนตามระบบเพื่อให้เราได้มีสังคมในชุมชนนี้มากขึ้น และหาโอกาสทำงาน ทุกคนมีโอกาสทำงานหมดค่ะ เพียงแค่เราอยากทำงาน สมมุติว่าในวันที่วันอายุ 50 ปี อยากหางานทำในสวีเดนนะคะ เราเพียงเดินไปที่กระทรวงแรงงานหรือหน่วยงานแรงงานในภูมิภาคนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนการว่างงานไว้ จะมีหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่จะหางานให้เราทำค่ะ อาจจะเป็นวันละ 2 ชั่วโมง วันละ 4 ชั่วโมง ประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็จะมีรายได้เล็กน้อย และที่สำคัญเราจะได้ทำงานและเราจะมีสังคมด้วยค่ะ เพียงแค่เราไปลงทะเบียนนะคะ ซึ่งภาษาสวีเดนถ้าเราจำไม่ผิดก็คือเรียกว่า arbete นะคะ ซึ่งวันเคยไปลงทะเบียนการว่างงานเอาไว้ตอนที่วันกลับมาเรียนภาษานอร์เวย์ภาษาสวีเดน 1 คอร์สค่ะ นี่เป็นคำแนะนำแล้วก็นี่เป็นแนวทางและกำลังใจให้กับสาวๆที่มาในรูปแบบของวัน แต่ก็มีผู้หญิงหลายคนนะคะ ที่เขาแต่งงานกับฝรั่งที่รวยมาก support เราได้ทุกอย่าง แบบนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำงานค่ะทุกคน เพียงแต่เวลาที่สามีให้เงินเราหรือแฟนให้เงินเรา เราก็รู้จักเก็บเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ แล้วให้เราประเมินตัวเองนะคะว่าชีวิตเราถ้าเราไม่มีเขา เราจะจำเป็นจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยๆเก็บนะคะ วันรู้จักผู้หญิงคนไทยหลายคนที่แต่งงานแล้วมาอยู่สวีเดน มาอยู่นอร์เวย์แล้วมีสามีที่รวยมากแบบสามีให้ไปเรียนอย่างเดียว ไม่ต้องทำงานแล้วสามีให้เงินเดือนใช้ทุกเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นรู้จักเก็บแค่นั้นเองค่ะว่าตัวเราเองพอเท่าไหร่ เมื่อเราได้มากพอแล้วเราค่อยใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยทีหลังนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่วันยังพอเห็นบ้างในรูปแบบใกล้ๆตัวนะคะ หวังว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้กับสาวๆที่กำลังเดินทางมาสวีเดนและนอร์เวย์ที่มาติดตามวันตอนนี้นะคะ เรียกว่าเยอะมากๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านผ่านไปให้ได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเราเท่านั้น และขอบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะว่า นิสัยคนไทยโดยทั่วๆไป ฝรั่งนอร์เวย์และสวีเดนจะรักเรามาก เราจะได้โอกาสเมื่อเรามีงานทำนะคะ เขาจะเห็นความดีของเราในที่สุดเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ